พักก่อน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ช่อง ลุคสาวผมสั้น วันนี้นะคะ มากินทุเรียนนะคะ โอ๊ย
ไอ้สัตว์ม้าเขียวเลย
อุ๊ย
ม้าหน้าเขียวเลย
อืม แสง
แสงเยอะ
ไปเลยครับ สวัสดี กิฟด้วยนะครับ
อืม
วีเคยดูรูปมะแล้ววีว่าวีเหมือนมะไหม ฮะ วีว่าเหมือนไหม
มาดูมือตีนเลยพี่ด้านมา
มะตีนบานก็ดูรูปเชี่ยทำไมกูเหมือนกันวะ
อืม
เนี่ยมือกูอยู่เนี่ย อะไรพี่ อะไร 300ครับ20ครับผม 300ครับ20ครับผม น้ำตาลสดบ้างแท้หอมหวานอร่อยจ้าเจอจ้า น้ำตาลสดบ้างแท้หอมหวานอร่อยจ้าเจอจ้า
วีลองไว้ผมยาวเดี๋ยวเผื่อวีจะเหมือนมะ
ไม่ วีจะเป็นลิงอยู่แล้ว
ฮะ มาตัดให้ปะล่ะ
ไม่มาวีจะโกนหัวเนี่ยให้มาตัดอ่ะ
เป็นอะไรแล้วมึงโทรหามึงเลย เดี๋ยวกูพาไปส่ง
เขาบอกว่ากินทุเรียนกับ โค้ก หรือว่ากับเป๊ปซี่มันจะตายจริงเปล่าวะ
กินอะไรรู้รสชาติไหมกินน้ำมีรสชาติไหม ฮะ เหม็นไหมมีได้กลิ่นอะไรบ้างไหม
อุ๊ย
เอาปกติเหรอเพราะว่าเวลาพวกนี้เขาจะกินอะไรไม่ได้รสชาติไม่สัมผัสกลิ่นไม่ได้
ไม่ได้ปุ๊บมึงบอกกูเลยนะ
นะกินไม่ได้เลยครับบอกขอน้ำหน่อย
เบื่ออาหารยัง ไม่เบื่อ น้ำเบื่อยัง ยังไม่เบื่อเลย โอ้โห นี่บอกว่าอันนี้มันเป็นสูตรต้านโควิดอยู่
บอกแล้วเชื่อหัวพยาบาลในที่หาย
ติดเลยเหรอ อันนี้นั่งกันไกล2 เมตรไหมเนี่ยอยู่ใกล้กันเนี่ยนี่มันกระโดดมาได้แล้วเนี่ย
ก็ต้องวัดกันเลยเว้ย
วัดเลยอะ
ปีนเสาไฟน้ำถูกมีระบาด
ปกติมาบ้านพี่นะไม่ค่อยปิดจมูกแล้ว
ข่าวเรื่องอะไรข่าวนี้มาแปลกเลย
อันนี้ไม่ได้กลัวใช่ไหมกลัวป่ะ
ก่อนมันต้องสัมภาษณ์
อ๋อไม่ได้สัมภาษณ์ด้วย คนที่ใกล้ชิดกับแมสเขาไม่ใส่นะเขาปล่อยพูดแต่คนเราคุยใส่แมสคุย